สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับขวัญชัยอยู่ที่ ISUZU คิงยนต์นะครับสาขาพิมายโคราชบ้านเรานะครับเดี๋ยววันนี้ขวัญชัยจะพามาเจาะสเปครถอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งก็คือ NPR 150 แรงม้านะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะว่าเจ้าตัว NPR 150 แรงม้าเนี่ยครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบไหนเกียร์อะไรนะครับแล้วก็รถเนี่ยเหมาะสมกับการนำไปใช้งานลักษณะไหนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในช่องของขวัญชัยนะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับตัวนี้นะครับก็อย่างที่ขวัญชัยได้พูดไปนะครับเป็น ISUZU ELF นะครับ NPR 150 แรงม้านะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับถามว่าสังเกตอย่างไรนะครับรถ150แรงม้านะครับคือสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ NPR 150 แรงม้านะครับถ้าดูที่ด้านข้างก็จะมีติดอยู่ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับ NPR 150 แรงม้านะครับสำหรับเจ้าตัว NPR 150 แรงม้านะครับก็เป็นรถ6ล้อนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับรหัส 4HK1 นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นรถ4สูบนะครับระบบ Direct Injection นะครับ Turbo Intercooler นะครับให้แรงม้าสูงสุดที่150แรงม้านะครับที่ความเร็วรอบ 2,600 รอบต่อนาทีนะครับและให้แรงบิดสูงสุดที่404 นิวตันเมตรนะครับที่ความเร็วรอบ 1,500 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้เนี่ยได้เป็นแรงบิดแบบ Flat Torque ด้วยนะครับเอาง่ายๆเลยครับว่า แรงบิดแบบ Flat Torque ก็คือถ้าเราต้องการที่จะ ให้รถของเรานะครับมีกำลังฉุดลากที่ดีที่สุดในการใช้งานนะครับในรอบการใช้งานนะครับแนะนำว่าให้ขับอยู่ที่ 1,500 รอบถึง 2,600 รอบนั่นแหละนะครับส่วนตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์นะครับของ ISUZU นะครับ MYY6S นะครับเป็น6เกียร์เดินหน้าพร้อมเกียร์ประหยัดน้ำมันเกียร์ overdrive ที่เกียร์สุดท้ายนะครับ ส่วนเจ้าตัวอัตราทดเฟืองท้ายนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของอัตราทดเฟืองท้ายขวัญชัยขออธิบายเรื่องของ ความยาวในการต่อแชสซีก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว NPR 150 ที่มีช่วงความยาวอยู่ที่ตีกลมๆไป5เมตรถ้วนนะครับก็จะใช้อัตราทดเฟืองท้ายอยู่ที่ 10 4 3 นะครับ10คือเดือยหมู10คือเดือย10คือเดือยหมูนะครับ43เนี่ยคือ บายสีนะครับก็จะเหมาะกับรถหลังถนนเป็นหลักนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวช่วงความยาว 4.3 เมตรนะครับตัวนั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับการนำไปต่อดับนะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่ลูกค้าต้องการที่จะได้พื้นที่ในการใช้งานนะครับก็ต้องใช้ตัวความยาว 5 เมตรถ้วนตัวนี้แหละนะครับ ส่วนกระทะล้อนะครับ กระทะล้อเนี่ย เดี๋ยวขวัญชัยจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกระทะ 16 นิ้วนะครับ ยาง 7.5 นะครับ เป็นยางเรเดียนนะครับของ Bridgestone นะครับทั้งหน้าหลังเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบรกแบบหม้อลมเบรกนะครับ ยังไม่ได้เป็นเบรกแบบจิฟฟี่นะครับ ถ้าเป็นเบรกแบบจิฟฟี่ขวัญชัยอธิบายง่ายๆก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นรถตระกูล FRR นะครับทั้ง 190 แล้วก็ 210 นะครับ จะได้เป็นเบรกแบบจิฟฟี่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ เป็นไซส์เล็กกว่านั้นนะครับ ไล่ลงมาตั้งแต่ NQ 175 NP 150 NM 130 นะครับ พวกนั้นจะได้เป็นแบบหม้อลมเบรกธรรมดานะครับ ส่วนสูงไปกว่านั้นก็จะเป็นตัว100 204 นะครับ 24 ขึ้นไปจนถึง 360 นะครับ อย่างคันนี้เนี่ยก็จะได้เป็นเบรกแบบลมล้วนนะครับ ส่วนลักษณะการใช้งานนะครับ ถ้าเป็น NPR 150 แรงม้า ตัวช่วงความยาว 5 เมตรถ้วนแบบนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับต่อตู้บรรทุกลักษณะนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นตู้แห้งนะครับ หรือว่าจะเรียกว่าตู้บรรทุกธรรมดาก็ได้นะครับ หรือแม้แต่รถน้ำแข็งนะครับ หรือตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ที่สามารถที่จะนำไปต่อเครนนำต่อเป็นกระบะคาโก้ก็ได้เช่นกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ แต่ว่าถ้าในกรณีที่ณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเรียนกันตามตรงว่าเจ้าตัว NPR 150 เนี่ย ได้รับความนิยมเนี่ยอาจจะไม่สูงเหมือนกับตัว 190 หรือว่า 210 นะครับ เพราะว่ารถกลุ่มนั้นเนี่ยจะขยับไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าเจ้าตัว NPR 150 ช่วงความยาว 5 เมตรถ้วนนะครับ จะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่ใช้งานใน ธุรกิจของตัวเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นร้านขายของหรือว่าร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยจะนิยมตัว 150 นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคนะครับ การใช้งานนะครับ สเปคเครื่องยนต์ สเปคเกียร์ สเปคเฟืองท้ายของเจ้าตัว NPR 150 แรงม้านะครับ สวยน่าใช้ไหมนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะติดต่อสอบถามนะครับ ว่ารถรุ่นนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ หรือว่าถ้าต้องการที่จะให้ขวัญชัยเทียบให้ดูว่าอ๋อ150เนี่ยถ้าเทียบกับ 210เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์หรือว่าโทรติดต่อขวัญชัยได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้นะครับ 0879574721 นะครับ ขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ